พี่พลอยอัปเดตชีวิตคุณแม่ลูกสองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสองอย่างรวดเร็วนะคะ โควิดผ่านไปแป๊บเดียวคือมีลูกสองคนแล้ว ก็คือถือว่าสนุกค่ะ แล้วก็ชีวิตเวลาผ่านไปเร็วมากๆ ก็ถือว่าลูกเนี่ยมาเติมเต็มครอบครัวของเราเลย ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเจอโควิดอาจจะแบบมีนอยบ้าง มีเศร้าบ้าง แต่เรารู้สึกว่า เขาเข้ามาในจังหวะที่พอดี แล้วเราก็ได้มีเวลาที่เลี้ยงช่วยกัน เพราะว่าตอนโควิดนี่คือบอกเลยว่ากันคือไม่ได้รับงานเลย พอว่างปุ๊บเลยเป็นช่วงเวลาที่พอดีมากๆ เพราะเราเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ก็เลยมีเวลามาช่วยกันเลี้ยงน้องอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ พอลูกสองแล้วก็บันเทิง
อย่างแต่ละคนพัฒนาการของลูกเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็พัฒนาการเป็นไปในตามช่วงวัย แล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างความจำดีมาก ความจำแม่นมาก เพราะฉะนั้นห้ามใครพูดคำหยาบโดยเด็ดขาดที่บ้านคือจะตั้งกฎไว้เลยว่า ถ้าใครพูดคำหยาบจะต้องโดนปรับ500 บาท เพราะว่าเรากลัวเขาจำและเขาเอาไปพูดบางทีเราอาจจะสบถออกมาเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็คือเป็นอะไรที่แบบเราปัจจุบันคือโซเชียลมันมีผลมาก การดูจอหรือข่าวสารอะไรเงี้ยมันมาเร็วมาก เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
อย่างหลาย ๆ คนก็ชมพี่กันว่าเป็นสามีแห่งชาติเปย์คุณภรรยาเก่งมากดูแลเก่งมาก
อันนี้ก็ต้องบอกว่า จริงๆ เรื่องจริง <laughs> ก็คือก็ชื่นชมนะคะ ก็คือจริง ๆ กันเขาเป็นคนหนึ่งเลยเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยในตัวเองอยู่แล้ว แล้วเขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนหลังแต่งงานอะไรเงี้ยพอมีลูกจุดโฟกัสมันไม่ใช่แค่ชีวิตคู่แล้วอะค่ะ มันก็คือมีลูกที่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาได้แบบมองโฟกัสใหม่มุมมองความรักเราก็จะเปลี่ยนไปแบบใหม่ ไม่ใช่แบบว่าหวานแหววสองคนแล้วเราก็จะไปโฟกัสที่ลูกมากกว่าเพราะฉะนั้นคือพอมีลูกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนถ้าใครย้อนไปดูสัมภาษณ์เนี่ยจะรู้เลยว่าการบอกว่ากันไม่อยากมีลูก เพราะเขากังวล เพราะว่าสถานการณ์หรือสังคมปัจจุบันมันแบบโลกมันหมุนเร็วมากๆเขามีความเป็นห่วงสูง เพราะว่าเขารู้ตัวเลยว่าถ้าเขารักอะไรแล้วอ่ะเขาจะทุ่มเทมากๆ แล้วเขาจะเป็นห่วงมาก นี่คือเป็นจุดสำคัญที่เขาตั้งใจว่าไม่อยากมีลูก แต่พอเราคุยกันตกลงกันมีลูกปุ๊บเนี่ยก็คือความคิดเปลี่ยนโลกเปลี่ยนกลายเป็นผู้ชายที่ติดลูกติดบ้านมากกว่าติดภรรยาค่ะพูดตรง จริงๆ อันนี้จริงๆ
อันนี้ปิดหูที่สองคนหรือว่ายังมีแผนมีอีกไหมคะ
อันนี้ก็บอกตรงๆว่าคุยกันว่าอยากมีสองคนเนี่ยกำลังพอดีแล้ว แล้ว จังหวะสวรรค์ <laughs> แบบจัดเรียงให้แล้วว่ามีลูกผู้ชายแล้วก็เป็นลูกสาวว่ามันครบมากๆแล้ว แต่ถามว่าจริง ๆ แล้วพลอยชอบมีลูกเพราะรู้สึกว่าการตั้งท้องทุกอย่าง element ทุกอย่างตั้งแต่การรู้ว่าตัวเองมีท้องเนี่ยเรามีความสุขทุกขณะจนมีลูกเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยกับการเห็นเขาเจริญเติบโต จ จริงคุยกันว่าอยากจะมี 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่สมัยเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปมากค่าเทอมก็แพงมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยคุยกันว่าเอา2คนก่อนแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ปิดนะ
เออ
<laughs> แต่ก็ยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกของพี่กันหน่อยค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาก็เป็นห่วง
โอเค
เขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ นี่ต้องปรับโหมดละ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าทุกคนก็ช็อกมากๆส่วนตัวกันเองเนี่ยเขาก็ จริงๆถ้าดูในวงการเนี่ยเขาจะสนิทกับเพื่อนในวงการไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวประมาณนึง ส่วนอ๋อมเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเพื่อนที่ในวงการที่สนิทมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ โตมาด้วยกันดังมาด้วยกันพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างจะผูกพันกันมากๆบางทีด้วยสถานภาพการแต่งงานหรืออะไรมีลูกอาจจะไม่ได้แบบไปแฮงเอาท์ด้วยกันบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนแต่เขาก็ยังคุยกันอยู่เสมอๆรวมถึงในช่วงระยะเวลาที่อ๋อมเขาป่วยนะคะก็มีการไปมาหาสู่แล้วก็คุยกัน มากขึ้นกว่าปกติเพราะเรารู้แล้วว่าเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถามว่ากันเขาเศร้า ไหมคือระยะเวลาระหว่างทางที่ รักษาค่ะเขาก็มีการอัปเดตกับเพื่อนเขาเสมอๆจน ถามว่าทำใจมาแล้วไหมก็ทำใจแต่มันคงทำใจไม่ได้หรอกค่ะแต่ก็เสียใจแล้วก็เศร้า มากๆพอสมควรแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ชายเขาคงไม่ได้ร้องไห้โฮออกมาแต่ว่า จากการที่พลอยเห็นแล้วก็เขาบางทีเขาก็ไปนั่งซึมอยู่คนเดียวหรือการที่เขาโพสต์รูปเพื่อนตลอดเวลาคือก็เห็นว่าแบบเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีกับเพื่อนคนนี้เสมอถึงแม้ว่าช่วงเวลาหรือการเติบโตของแต่ละคนจะทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันเยอะแต่สุดท้ายลึกๆในใจเขาก็ยังมีเพื่อนคนนี้เสมอ ซึ่งเมื่อวานกันก็ได้รับมอบหมายให้เป็น พิธีกรในงานด้วยนะคะก็ เขาก็อยากทำให้มันเต็มที่เพราะว่านี่ก็คือ เป็นการส่งครั้งสุดท้ายให้เพื่อนได้เดินทางสู่เส้นทางใหม่ซึ่ง เราทุกคนเองก็ไม่มีทางรู้เหมือนกันว่าระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะเกิดก่อนเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เกิดมันก็ทำให้เรากลับมาตระหนักมากขึ้นค่ะเราก็มามองหน้ากันแล้วเราก็บอกว่าแบบ เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เรารักหรือคนข้างตัว จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ทุกวันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาทั้งโรคภัยไข้เจ็บรวมถึง แล้วแต่อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นรักคนรอบข้างมากขึ้นใส่ใจมากขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามองหน้ากันแล้วก็แบบพยายามต้องให้กำลังใจกันแล้วก็บอกรักกันทุกวันนะคะก็
ค่ะพี่กันไปเยี่ยมพี่อ๋อมพอไปด้วยไหมคะพี่พลอย
อ๋อไม่ได้ไปแต่จะเป็น FaceTime ค่ะเขาก็จะ FaceTime มาคุยแล้วก็คุยกับหลานคุยกับน้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยพอพร้อมเขาจะพูดรู้เรื่องแล้วเขาก็จะคุยกันเขาบอกว่าหายแล้วเขาก็จะ มาเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ
FaceTime ล่าสุดคือเมื่อเดือนไหน
จริงๆก็ไม่นานมากนะคะก็ก่อนที่เขาจะ ประมาณ
ประมาณเดือนพฤษภาได้ไหมคะ
ประมาณนั้นนะคะประมาณช่วงนั้น ค่ะ
แล้วพอพี่กันเนาะเมื่อวานนี้ทำพิธีทำหน้าที่พิธีกรเสร็จกลับไปมีแบบว่าฝันถึงหรือว่าอะไรบ้างไหมคะหรือเขามาหาบ้างไหมเพราะว่าด้วยความที่สนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ คือไม่ได้มีฝันถึงอะไรนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาก็คือตามธรรมเนียมปกติเวลาเจอเพื่อนเขาก็จะไป ทานข้าวไป hang out ด้วยกันก็คือเมื่อวานนี้พอหลังจากเสร็จงานเนี่ยก็คือเขาก็คือนัดรวมตัวกันก็มีแบบทานข้าวชวนเพื่อนทานข้าวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกล่ำลากันอะไรเงี้ยค่ะก็ ถือว่าเป็นการส่งสั่งลาแล้วแหละเราพลอยก็เชื่อว่า ตัวอ๋อมเองนะคะเขาก็เหนื่อยแล้วก็ทรมานกับโรคนี้มามากๆนะคะแล้วก็พลอยคิดว่าเขาเต็มที่แล้วแล้วเขาก็สมบูรณ์แบบในการดูแลครอบครัวคนรักทุกอย่างเขาทำเต็มที่สุดของเขาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงกังวลแล้วแล้วเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจแล้วก็ขอให้เขาแบบ ไปอย่างสงบ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อนะคะ ค่ะ